บ่ บ่
ใครกิน
ใครกิน อีสาก หนูก็มีพิรุธจังสันลูก
นั่นเห็นว่าปากมันยังมีอันนี้
ใส่ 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 มีหอดเศษเนื้อ มีเศษเนื้อ เอาหลักฐานมาตู มันลักกินบ่แม่ บ่ บ่
<laughs>
บักวัว บ่ เมื่อกี้ตอนที่ ไม่ เมื่อกี้ตอนที่พี่วิ่งออกมา พี่บอกว่าหยุด ทำอะไรอ่ะ เก่งเห็นน่ะ เก่งเห็นไอ้บักงัวมันพยายามแทะแทะอันนี้อยู่ แสดงว่าหมาใหญ่ แสดงว่าหมาใหญ่มันแล่นมาซน บ่ เก่งเห็นมันตกลงล่างมันนี่ เก่งเห็นบักงัวมันแบบก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างล่าง เก่งเห็นมันกัดถาดอยู่ หมดเลยเหรอ บัก
เต็มถาดเนี่ย
อ่ะ เอาจริงๆนะ ถ้ามันอยู่ข้างบน ไอ้วัวอาจจะเอาไม่ได้ไง เพราะว่ามันอยู่สูง มันอาจจะเป็นตัวใหญ่วิ่งชน
บ่ มันบ่วิ่งดอก มันเอาเลยนี่ นี่ นี่ มันอยู่นี่
แต่เก่งเห็นบักงัวมันกัดถาดเมื่อกี้นี่ บักงัวอีหลี ลองเอาไปถาม ตัวไหนมีพิรุธก็ตัวนั้นแหละ มันเข้าในบ้านไปแล้ว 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 ก็เมื่อกี้ไอ้วัวอยู่เมื่อกี้อะ ที่เก่งตะโกนออกมาว่าทำอะไรอะ เก่งนึกว่าเออ มันเอาถาดมากัดเล่นว่า เห็นว่ามันเป็นถาดเลยบ่
ใครกิน
ใครกิน อีสาก หนูก็มีพิรุธจังสันลูก ใครเป็นคนกิน สาก <laughs> อีสากมันก็มีพิรุธจังสัน เอ้ย เดี๋ยว บ่ชัด มันอาจจะแบบเออ เห็นแม่ย่างมา มันอาจจะย่านอันนี้ มันเลยหมอบ เอาไหม ใครเป็นคนกินไก่ ใครเป็นคนกิน <laughs> สากลูก หนูจะชัดเจนขนาดนั้น <laughs> อีสาก สาก สาก อีสาก แม่ก็ดิ ก็ชัดเจนเนี่ย ช่วยมารู้เรื่องนะยาย อีสวย อีสวย มีพิรุธ แม่ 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 แม่
ใครกิน
สาก สาก สากก็ได้ เอามา มันหลบ มันหลบ หนูต้องยืนยันว่าหนูไม่ได้ทำ หนูไม่ได้เฮ็ด แล้วหนูเฮ็ดมา สากไม่เอา แม่ก็ดีเรียบร้อยลูกกู หูหลูพร้อม เขาสาก สากมาบอกยายหน่อยว่าไม่ได้ โอ๊ย สากมาบอกยายหน่อยว่าไม่ได้ทำ
ใครกิน
ไม่ได้ทำ ไม่ได้กิน อ้าย ไม่ได้กินแม่ บักงัว บักงัว บักงัวยาย บักงัว ดูทุกคน ยาย ยาย เอาเซ็ตก่อน บักงัว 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 กีตาร์บักเกน บักงัว จะไปตีบักงัวพร้อม มันเลียถาดพร้อม
มาแล้วจะได้กินบ่
บักงัว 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 เปิดประตูไปดู ไอ้วัว <laughs> นี่ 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 เอา <laughs> บัว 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 แม่ แม่ จัดการถาม ถาม ถาม ถามมัน ถามมัน เก่งเห็น แต่ว่าเก่งเห็นมันเลีย มันเลียนี่อยู่ ใครกิน ใครกิน
บ่รู้เรื่องเด้อยง
Nice.
บ่รู้เรื่องเลย
กินหมดเนี่ย
บ่ได้กิน ย่างมาเลียซื่อๆ บ่ได้กิน
เอามานี่ จัดการสิ
งัวบ่ได้กินเลยยาย
สากก็บ่ได้กินแม่พ่อสากก็ถือได้วะ
เฮ้ยถือตีอีหลี
บ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดเลยบ่รู้เรื่องบ่เห็นหยังเลยบ่เห็นหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้อง เฮ้ย
ไวร้ายเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดเลยยายยายอย่ามาใส่ร้ายงัว
นั่นเห็นว่าปากมันยังมีอันนี้อยู่
ใส่ใส่ใส่มีหัวเศษเนื้อ มีเศษเนื้อ <laughs> หลักฐานมัดตัวหลักฐานมัดตัว <laughs> มีเศษเนื้อติดปาก <laughs> อีหลีบ่โอ้ยเศษเนื้อติดปาก
โอ้พระเจ้าจอร์จงัวผิดไปแล้วยายงัวขอโทษ
หนูทำเหรอลูกสวย เอ้ย
เฮ้ยยายอย่ามาหาติมตีตีตีเบิ่งกินสอยเด้อ
ใช่เขาเจ้าไม่รู้เรื่องเลย
สากก็บ่ได้เฮ็ดเด้อพ่อโอ้ยยายมาหาใส่ลายสาเอาไปละเด้อ
เอายาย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 ปิดกล่องแน่
ผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะพี่น้องเด้อเอาบ๊ายบาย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 ดูอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อ
<laughs>